นั่นเห็นไหม อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายเพ็ญนะ ยายเพ็ญคนเดิมค่ะยายเพ็ญช่องยายเพ็ญพา พาสวยพารวย วันนี้จะมา เพื่อนเพื่อน ชาว YouTube ด้วยกันหรือพี่น้องบางปะโอนเองนั่นแหละ ทั่วโลกคนไทยทั่วโลกทั่วอยู่กันไหนก็ช่างเลยค่ะ วันนี้นะยายเพ็ญมาพามาเที่ยว เมืองเมืองหนึ่งของประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง แต่วันนี้ยายเพ็ญไม่แต่งหน้าเด้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ แต่ขอใส่หมวกนิดหนึ่งเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเองแต่งตัวงามอย่างนั้นไม่ได้ถูกไหมคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวเมือง หนึ่งของภาคตะวันตก บ้านเองเรียกทางตะวันตกเนาะของประเทศนอร์เวย์ พามาเที่ยวเมือง เล็กๆเหมือนถ้าเปรียบบ้านเองก็เหมือนอย่างโนนดินแดงเนี่ยกันนี่แหละค่ะพอมันมีทะเลมีภูเขา มีอะไรเขาเรียกเรือบินเด้อนี่พี่น้องบ้านบ้านเองไอ้คนโคราชคนนางรองบุรีรัมย์เรียกเรือบิน แต่ว่าคนเมืองคนกรุงเทพเรียกพูดล่างเรียก เครื่องบินค่ะ มันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ชอบเด็กน้อยชอบถูกไหมคะเพราะว่าสถานที่เนี่ยมันเป็นถิ่นที่ว่า เขาเรียกอะไรนะพา บ้านเองเขาเรียกรีสอร์ทนี่พี่น้องที่ว่าได้พาครอบครัวมาเที่ยว พาเด็กน้อยได้วิ่งได้เล่นได้อะไรกันหมดได้เล่นน้ำได้อะไรนะ เรือเจลได้ ทำอะไรทุกอย่างตั้งหลายอย่าง แต่ที่นี่นะ เมืองรีดนี่นะเป็นเมืองที่เล็กๆที่น่ารักมีประชากรอยู่มีคนอะบ้านฉันเรียกมีคนมีคนอยู่ไม่ค่อยมากหรอก แต่ว่ามันเป็นเมืองที่แบบอุ้ยน่าอยู่สวยงามค่ะพี่น้อง แล้วก็ยายเพ็ญก็จะพาพี่น้องมาดูแบบวิวจริงอันนี้วิวจริงมาข้างนอกเบื้องที่เองเคยพูดกันนะคะถูกไหมจ๊ะนั่นแหละ แล้วก็ ยายเพ็ญก็ไม่ขอพูดอะไรมากดอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนบางคนคอยอยู่นะพูดไม่ค่อยออก แต่ก็อยากว่าอยากให้พี่น้องคอยดูด้วยค่ะคลิปอันนี้เด้อ เสร็จจากคลิปอันนี้แล้วก็พี่น้องก็คอยดูไอ้วิดีโอแต่ว่ามันก็จะกระเทือนนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเองขับรถน่ะมันก็ตกตะลุกเอง มันกรุงเทพเรียกมันตกไอ้นี่นะคะ มันก็ตกตะลุกนิดหนึ่งแล้วมันก็เลยภาพมันกระเทือนกระเทือนนิดหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าวิวมันก็สวยเด้อแต่ยายเพ็ญน่ะยังไม่เก่งเรื่องตัดต่อยังไม่เรื่องอะไรเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ เพื่อพี่น้องจะได้ดูวิวดูอะไรอย่างกันนี่ทำดีที่สุดแล้วก็จะปรับปรุงค่อยๆเองยังไม่มีความรู้เนาะพี่น้องเนาะเองยังไม่มีความรู้เรื่องว่าการตัดต่อภาพยังไงนะ ก็ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแหละบ้านๆนั่นแหละให้เห็นแบบอะไรนี่น่ะ ของจริงเสียงจริงนี่แหละ จ้ะงั้นพี่น้องจ๋าก็ก่อนยายเพ็ญจีพูดจบอันนี้ก็ยายเพ็ญก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคำติชมขอบคุณ ให้กำลังใจขอบคุณอะไรนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแหละเล็กๆน้อยๆยายเพ็ญก็ขอบคุณหมดแล้วก็ มีอยู่อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องได้ทำคลิปวิดีโอแล้วนะพี่น้องส่งคลิปมาให้ยายเพ็ญนะเด้อ พอเองจะได้สุยนะเขาเรียกสุยนี่ยุกันไปไอ้จูงกันไปนะไอ้ไอ้แบบเขาเรียกลูกโซ่นะที่เองเคยคุยกันนะ เพื่อพี่น้องได้ดังสิไปรู้นี่ยายเพ็ญได้เกาะตุดเกาะกุนไปได้ ถูกไหมจ๊ะ งั้นแค่นี้นะคะพี่น้องขอบคุณนะคะคอยดูวิวด้วยจ้าแค่นี้แหละค่ะขอให้มีความสุข ความอะไรนะมีความสุขทุกวันทุกวันเหมือนเช่นเดิมค่ะ มาเจอกันอีกในอะไรนะคลิปนานาไปเรื่อยๆนะจ๊ะงั้นแค่นี้นะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ดีจ้าวันนี้ยายเพ็ญพามาเที่ยวเมือง ท่องเที่ยวของประเทศ Norway นะคะเป็นเมืองน้อยๆค่ะพี่น้อง ชื่อเมืองรีดนะคะเป็นอะไรเขาเรียกแคมปิ้งนี่ นั่นแหละค่ะสวยไหมคะพี่น้อง วันนี้ยายเพ็ญจะไม่พูด หลายเด้ออยู่นี่นี่นะเพราะว่าพี่น้องจะได้ดู วิวเนาะ นี่แหละค่ะ ดีจ้า วันนี้ยายเพ็ญพามาเที่ยวเมือง ท่องเที่ยวของประเทศ Norway นะคะ เป็นเมืองน้อยๆค่ะพี่น้อง ชื่อเมืองรีดนะคะ เป็นอะไรเขาเรียกแคมปิ้งนี่ นั่นแหละค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง วันนี้ยายเพ็ญจะไม่พูด หลายเด้ออยู่ที่นี่นะเพราะว่าพี่น้องจะได้ดู วิวเนาะ นี่แหละค่ะ